สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA เก้าเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครกลูนะครับผมในตำแหน่งของ EXP Lane นั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางกลูได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้แก้ทางกลูนะแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางกลูได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทางกลูได้นะครับตัวละครตัวแรกนะนั่นก็คือแว็กซาน่านะครับผมเพราะว่าตัวละครแว็กซาน่านะครับมี skill ในการเคลียร์ ulti ของกลูนะครับตอนที่กลูแยกตัวกันออกมานะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับนั่นก็คือ passive ของแว็กซาน่านะครับที่เหมาะกับการเคลียร์ ulti นะครับหรือว่าปิดกลูมากเลยนะแต่ถ้ากลูเขาออกของการเวทเยอะๆเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะครับผมสำหรับแว็กซาน่านะตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทางกลูได้นะครับนั่นคือลูน็อกนะลูน็อกมี damage ที่รุนแรงนะครับสามารถปิดกลูได้เหมือนกันนะและตัวละครลูน็อกนะครับก็มี skill ที่เอาไว้เอาตัวรอดจากกลูอีกด้วยนะต้องบอกว่าค่อนข้างครบนะครับผมสำหรับลูน็อกนะต้องบอกเลยว่าตัวละครกูเนี่ยถ้าเจอลูน็อกเนี่ยแทบจะไม่อยากเล่นกับตัวละครลูน็อกเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเข้าไปเล่นเนี่ยยังไงพี่แกก็กด ulti แสงออกไปอยู่ดีนะเล่นไปก็เปลือง skill นะครับแต่ถ้าลูน็อกหมด skill ที่จะเล่นแล้วเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางกลูได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้แก้ทางกลูนะครับไอเทมที่ไว้แก้ทางชิ้นแรกนะครับผมปีศาจคำรามดาบศักดิ์สิทธิ์โล่ผู้พิทักษ์ง้าวทะเลคลั่งคาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางกลูได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้แก้ทางกลูนะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม อันนี้เลนกลางเราจะขาด ซี ซี ไปนิดหนึ่งนะเพราะว่าเลนกลางเราเป็นฮาริสนะครับฮาริสแรงก็จริงนะครับแต่ไม่ได้มี ซี ซี ประเภทควบคุมนะ โลเขาเป็นไทเกียวด้วยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะมาป่วนป่าเพื่อนเราหรือเปล่านะ เดี๋ยวฟาบะม่วงก่อนนะครับ เอาแล้วมาจริงครับแต่อยู่บับส้มนะดูด้วยเพื่อน ป่าไม่ต้องรีบเข้าก็ได้นะรอโลมาก่อนนะครับ ปืนเข้าไปเดี๋ยวจะตุยนะ อ้าวแล้วกลายเป็นตรงกลางโดนแทน ไม่ใช่ป่านะ ป่าเขาเริ่มบนนะถ้างั้น ใช้ฟาร์มแล้วด้วยแต่จะไปสังเกตเล่นๆนะครับได้ฟาร์มมาก็โอเคนะ แล้วเราปั๊มเลือดได้นะในเลนก็ไม่ค่อยกลัวคาโตเท่าไหร่นะครับ อามอนไปจบล่างเรียบร้อยนะ ระวังเลยครับ เดี๋ยวเราก็รีบเลเวลสี่นะครับแล้วก็ไปเล่นตรงเต่านะ แล้วเหมือนอามอนเอาสุด จะได้ด้วยไง ได้นะเพื่อน ลงหนึ่งรัวๆฮะไม่ได้เดินนะ คือถ้าไม่มีฟิกนี่หนีไม่ได้จริงนะ คาโตเขากดแก้แค้นมาก็จริงครับแต่ไม่พอนะ แล้วก็เมื่อกี้โดนแถบโปโป้ด้วยนะก็เลยหนืดหนักเลยนะทีนี้ อามอนจะมาแย่งปูครับ เหมือนเขาจะรอเต่านะ อ้าวแล้วอามอนเขายังไม่เลิก เล่นได้นะ ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมเล่นอามอนให้ได้ครับ มาได้มาเพื่อน แล้วแล้วเดินกลับไปเหยียบอีก นึกว่าจะรอดแล้วนะ ได้อามอนแล้วเพื่อนเล่นง่ายขึ้นเยอะนะไม่มีป่าครับเอาเต่าชิวๆ เอาแล้วคาโตฝืนให้นะ สวยครับแอตลาสรวบสามนะ ลูนอกไม่น่ารอดครับ อามอนเพิ่งเกิดแล้วมาเลยนะ เขาไม่รีบวน buff นะครับก็จะเสียเวลาหน่อยๆนะครับอามอน โผล่ map กันเยอะนะครับตอนนี้ โอ้โหรู้เลยครับเขาอยู่แถวล่างกันหมดนะ ล่างระวังนะ และมียาเราไปอีกแล้วนะครับ ตัวเราเป็นกูนะผมว่าเราเข้าถึงตัวละครฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างง่ายนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดหรือว่าเกมยื้อขึ้นมาเนี่ยผมน่าจะพอป่วนได้อยู่บ้างนะ ถ้าคาโตเขาเล่นกับผมเรื่อยๆนี่เขาเจ็บเองนะ เอาละคาโตอย่างเจ็บนะครับเรามีเข็มขัดแล้วด้วยนะ เอาสุดนะครับ วางดักหน้าแล้วเข้าไปเหยียบเรียบร้อยครับ น่าจะรอดนะมีอันติ ผมอันติอยู่เขาจะตามสุดเลยเหรออามอนเนี่ย เพื่ออะไรไม่ออกตัดเลือดนะเดี๋ยวเราออกให้ก็ได้นะครับ รวมเราต้องการทำจังหวะนะครับแล้วก็ teamfight ก่อนนะก็เลยยังไม่ได้ออกเป็นเรื่องของความถึกหรือว่าตัดเลือดนะครับ แต่เราพอยืนให้ได้นะด้วยความที่มี ulti นะครับแล้วก็ค่อนข้างป่วนด้วยนะกู ได้อามอนให้ได้ครับตีเต่าเลยนะ ไอเกียว ulti จ่ายครบนะครับ เล่นได้นะ เดี๋ยวผมฝืนให้เลย ต้องได้อะป่า วางดักพลาด ไม่ไรครับผมแลกนะ อย่างน้อยผมแลกป่ามานะก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้แย่มากนะ คือกะเล่นให้เพื่อนสุดเลยนะครับเพื่อจะได้เล่นต่อได้ง่ายๆนะครับ แล้วเมื่อกี้หนียากแล้วด้วยนะก็เลยเอาอาร์มอนแทนเลยแล้วกันนะครับ
隠すのに一番いい場所は。
ลูนอกเข้ามารับบนนะเอาแล้วโดนรวบสองครับมีอาร์มอนด้วยนะไม่ได้ดู สวยครับ คาโตในป้อมคนเดียวแต่ก็ยากอยู่นะ แต่โปโป้เราแรงนะครับ เดี๋ยวเช็คแถววับส้มให้นะครับเจอไทเกียวนะครับ เอาไทเกียวได้นะ
俺はお前に勝てないかもし
ระวังโดนรวบเพื่อน และรวบพอดีไงแต่เขารวบตอนตายนะ
葉っぱが何枚残っているか数え。
เราได้ตัดเลือดแล้วนะครับต่อไปออกแอเทนาเลยนะถ้าไม่ออกนี่กูจะยืนลูนอกกับอาร์มอนไม่ไหวนะครับ มีย้ายยาวล่างเกินไปหรือเปล่า แน่ได้บนนะ เปิดเต่ารอครับ เขาอยู่ล่างกันหมดนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์กลางต่อเลยนะ มิยะเราน่าจะดันป้อมสุดนะครับคนนี้
俺は悪いことをたくさんしてきたぞ。
บัฟส้มใกล้เกิดนะ มุมผมดักได้เนี่ย
進め進め。
เอาไลลามาเล่นเลยครับ ถ่ายไม่ทันนะไทเกียวไลลาตุยไปแล้วครับ ออกได้ครับออกได้ แต่เล่นต่อไง ดูแล้วครับไทเกียว โอ้โหระยะไม่ถึง ได้ไหม โอ้โหไม่ได้ด้วย กะจะคอมโบหนึ่งฟิกนะครับ ระยะนิดเดียวนะพลาดนะครับถ้าคนที่เล่นกูช่ำๆนี่น่าจะเป๊ะนะเมื่อกี้แต่ผมกะพลาดไปนิดนึงนะ ถ้าไม่พลาดนี่ได้รูนออกไปแล้วนะคุ้มจัดนะครับ โหแล้วโปโป้เราแรงจัดแล้วไง ไล่งับแล้วนะครับ ต่อได้นะ ไอเกียวอันติเรียบร้อยครับ จ่ายครบนะโอ้โหแต่โปโป้เราโดน ขึ้นอาร์มอนได้ครับ สวยครับ อาริสระวังนะออกห่างๆหน่อยครับเราจะเป็นคนเจ็บเองนะถ้าไปตีอยู่ใกล้เขานะครับ อุ้ยขึ้นทันโชคดีถ้าขึ้นไม่ทันนี่ติด cooldown นานแน่นอนครับ เดี๋ยวตีเข้าไปไล่อีกรอบมีใครตีป้อมเปล่า ไม่มีก็ถอยนะครับ มีหลอดด้วยนะอย่าตายดีกว่านะครับ
俺たちが生き延びるためにつけた知恵だ。
เดี๋ยวเราดันล่างสูงไปนะเราจะได้เอาหลอดง่ายๆนะครับ
全てが変わった。
แล้วเหมือนโปโป้เราจะมาหลอดเลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับอามอนเขาโผล่บนแล้วนะ
この美しいフォルム。
แต่คาโตกับไทเกียวเรายังไม่เห็นนะครับ
俺はお前に勝てないかもしれない。
อยู่ตรงบัฟม่วงนะ โอเคครับเขาทิ้งนะไม่มา ขวาลูนอก อามอนได้นะ และโดน combo flick ไป ลากออกมาเรียบร้อยครับ โอ้โหลูนอก เอาลูนอกก่อนนะ หลอดเรามาบนนะครับ
葉っぱを隠すのに
ป้อมกลางได้ไหมเขาตายสามนะเหลือกันสองคนครับ สวยครับแล้วเพื่อนเรามีอันตีนะ อ้าวแล้วเราขึ้นคาโตได้อย่าลากเข้าหาเพื่อนนะครับ ลากออกเพื่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวคาโตได้เล่นนะครับ
他のグルーたちは？
ระวังไทเกียวรั่วเพื่อน ใจเย็นๆเลยนะแล้วลูนอกเล่นไง ขึ้นลูนอกได้นะ อ่าเรียบร้อยครับแล้วรวบครับไม่มีใครจ่าย damage ต่อนะ อย่างนี้จบได้นะครับ ตีป้อมเลยเพื่อนเอาให้จบ เพื่อนตีป้อม โอ้โหแล้วทรงนี้ไม่น่าจะตีป้อมแล้วผมตีเองก็ได้นะ
悪いことを
โอ้โหอย่าหาทำนะครับถ้าจบได้ควรรีบจบนะเมื่อกี้โปโป้เขาจะไล่คิวคนก่อนนะแล้วค่อยจบป้อมนะครับทั้งที่ creep เข้าขนาดนั้นนะน่าจะจบป้อมดีกว่านะคือประมาทเกินไปเดี๋ยวจะแพ้เอานะครับแต่ก็ไม่แปลกนะที่เขาอยากจะได้คนนะครับเพราะว่าดูจากเงินและ item เขาแล้วนะครับน่าจะยิงแรงจัดนะก็เลยอยากได้คนก่อนนะครับแต่เมื่อกี้ creep เข้าบ้านแล้วไงแล้วเข้าเยอะแล้วด้วยนะครับควรตีป้อมก่อนนะประมาทมากเกินไปจบมาไม่ได้นี่ยุ่งเลยนะครับจากเกมชนะนี่จะแพ้เอาง่ายๆนะครับตอนนี้ค่าเจ็ดนะครับตายสองแล้วก็ assist สิบห้านะ ทำ damage ไป สี่หมื่นสี่พัน นะครับตีป้อมไป หนึ่งพัน นะแท้งไป หนึ่งแสน นะครับแล้วก็เข้าร่วม fight ไป หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.